เอียงว่าเตรียมกันมาหน่อยแห้งเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวมา
ภาพสาวๆด้วย บอก
เพราะว่ามันเป็นเรื่องต่างไงเนี่ย
คือจะเป็น
เบิด บ่คือกัน บ่อยากบ่
จาน
บัวละอยู่มวน
ไลฟ์สดด้วยไลฟ์สด
ในไลฟ์สด มันมึน
อย่างอีก
อู้19 บาทหนึ่งอัน19 บาท19 บาท 19 บาท19 บาท
จะไปเล่นเกม
ไม่มันจะให้
ถ้าหาไม่เจอก็คือ
จะได้ไง
แล้วถ้าเป็น
หน้าตาคนมันหลุดนะ
9 บาท
100
คุณไม่มีค่ะ
9 บาทถ้าเกิดเป็น20 บาท
ไม่มันมี33 บาท
ไม่มี33 บาท พันก็มีเหรอ
ร้อยอ่ะ
ได้เราซื้อแค่100เดียว ถ้าเราเจอการเดียวถ้าเราตามหาคนหาเจอ ได้100 บาท
จานล้มมันเองอ่ะล้มมันเอง จานล้มมันเอง เออเตะมันก็ ล้มมันเองอ่ะ เออ อันชุดมัน ตามนี้ เขาเลยเขาเลย เตะไม่ถึงบอลเลยนะ
คนหล่อมันต้องทำแบบนี้ได้ดูคนหล่อมันต้องทำแบบนี้
คือนึกว่าแกพวกไม่บอล
คนหล่อมันต้องเก๊ก
มาว่ะเฮีย
ของบ้า
โอ้โห กับพ่อของพี่บอล พ่อของพี่บอล โอ้วิ่ง speed โอ้ speed หลาจังวะ บอลแบบยาว
เราเสียบได้ไหมเตะฟุตบอลเราเสียบ ได้
เฮ้ยนั่นหนึ่งไม่ได้
แล้วนอนเล่นได้ไหม นอนเล่น นอนเล่น เวลาอะไรเหนื่อย เฮ้ย
เราเดินไปนู่นนะ
อุ้ยใครขี้แตกวะ
มึงอ่ะ
ต่อปาล์ม
ไม่ใช่เขาเปิด สูง เปิดปุ๊บเข้าโกลปั๊บ วู้ เสียบแล้วนะ อะไร เอาหน้า จากกีฬาเด็กจบลงกีฬาอบตก็เริ่มขึ้น
ก็ไปเตะเว้ย
มันไม่ใช่อบตนั่น อบตเดิน
เอาต่อเจอดิ
อบต
แต่สองคนที่ใส่เสื้อ
กีฬาอบตก็เดิน
แต่คนที่ใส่เสื้อสีแดงอ่ะสองคนน่ะ ไม่ใช่เด็ก
เหี้ยรถล่อนหนูไปแล้ว
จ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย จาน โอ้ยโอ้ยช่วย อุ้ยไม่ไปอ่ะ เนี่ยพ่อพี่บอล
ไม่ใช่จับ ไปโยนไหม
โอ้ เปิดขนาดนั้นไม่
ใหญ่พี่เบสที่ใส่เสื้อสีแดง
เขาอยู่ฝั่งนักเรียน
เชียร์
เดี๋ยวว่านักเรียนเขามีพลังเยอะกว่า แต่เขาเล่นไม่ค่อยเป็น
ไม่ใช่พูดไปเนาะ
นี่ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ แล้วตรงนี้ จาน
เย้ แม็กมากูมีศัตรูโคโรนา
ไม่ มี skill
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวโทรศัพท์
มึงมี คนหิมะเปล่าด้วย ตัวเสื้อ แล้วมึงมีคนอีสาน3 4ไหม นะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปเล่นบ้าน
เอามา พี่เจอกูเปล่า
ฮะ
พี่เจอกูเปล่า
มึงใช้จะดาบได้ไหมล่ะ
ไม่ครับดาบมันเอาไม่อยู่เลย
มึงเลือดเท่าไหร่อ่ะ
นะ
เลือดเท่าไหร่
ดาบกูตีเข้า
ถามว่าเลือดมึงเท่าไหร่
เจอกู 10,000เอ้ยไม่ใช่ดิ 13,500
เอา ดาบมึงตีเท่าไหร่อ่ะ
ดาบกูตีละ200 200
กูเลือด1,000 5 ครั้งกูตายว่ะ
บางครั้งมันก็ไม่เข้า200แล้วก็ทีละ มันเข้าทีละ
อุ้ย
ไม่ดึง
เซฟไปโดนหน้า แก วี
จาน
วีวี
พูดเร็วทำไมอ่ะ
ยัง แต่เขาอดีตจอติงนองเลยนะ
และ
เดี๋ยวพอแล้วคุณต้องมานี่เดี๋ยวให้ไม่ได้ไม่ได้ มานี่ ให้ตัว
ส่งไม่ไปเลย
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรส่งไปให้ตั้งตัว ไม่มาจะได้ เอาไม่เลย
เจอ
ไป
แล้วน้องพี่เจิด
ยาวเปล่า
แต่น้องพี่เจิดกูรับโกกับโก สับ
ถ่ายเด็กๆเดี๋ยวมันจะจบเดี๋ยวมันจะจบ
เจิดกู โอ้โห จาน
เหนียว
เจอน้องรับโก เฮ้ยเจอน้องไม่ยิงงานละเอียด
เซอร์คุณครูยายเธอมารับคน
จะโดน
เข้านี่ครับโดนโดนครับโดนโดนจังหวะนี้โดนโดนแล้วเดี๋ยวไป
โอ้ไข่เตะออกเลยว่ะ
โดนหัวไข่เตะออก
ถ้าเขาไปทาง
โดนโดนเปิดมาให้
อ่ะไม่แค่เตะมันก็ วิ่ง
เตะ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 เลยพาเตะคน
มา
โอ้ยโอ้ยรับเลยไม่ต้องอะไรโอ้ยโอ้ยอะไร เดี๋ยวตายเหรอคะ
นาริโย
ได้ได้ได้ เต็มไปเลยเต็มไปเลยให้โดโดจังหวะนี้โดโดส่งเร็วให้ตุ้ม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 ล่ะ
โดนเลย
ให้คนจับเลยแบบ
อุ้ย
ตัวเป็นตัวอะไรจังหวะนี้
จอวิ่งนั่ง
ตัดเลย
เด้งเด้งไป
ไม่
วิ่งทีไรผมเด้ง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 
กูโดนได้คนนั้นกูโดนจอที่จอที่เฮ้ย
จานคาก้า
ตัว
เมื่อกี้เขาแบบนี้
โรลาลินโยโรลาลินโย
ที่ไหนอ่ะ
ไม่แม่
เออ
ถ่ายเกมนี้จบผมจะกลับบ้านไปเอาวัวเข้าคอกก่อนเขาเรียกอะไรได้เวลากลับบ้านแล้ว
ระวังเรานะ นะ
โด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  เตะไป
กลับบ้านไปเอางัว กลับบ้านไปเอางัว ถ่ายรูป เดี๋ยวดิ เอากระดาษออกมาหน่อย
ฟาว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  มันฟาว
แค่นี้ยังไม่ลง เฮ้ยนี่ลีลา หัวไข่มันเรียนก มันเรียนกทบไม่ใช่
มีห้า
เล่นได้
แล้ววันนี้โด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 
ในคู่ที่สามสอง
แล้วก็ไข่แล้วก็ไข่ไข่ด้วยกันไหม
โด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 
โดนโดล้มเฮ้ยเปเล่ดิเปเล่
ไม่ใช่โดโด
เปเล่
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 โรลาลินโย
เปเล่
โรลาลินโยเฮ้ยใครจะต่อกันทำไมอ่ะ เดี๋ยวเรา
ใคร
มาเบอร์สาม
เบนอย่าพูดหลายเบน
ว่าใครคือไม่เตะ
เร็ว
ว่าใครคือไม่เตะ ยังมาเบอร์ถ้าว่าใครเตะล่ะ
มีอะไรเป็นของตัวเองมั่งเนี่ยกางเกงก็ของเขา ของเขา
เท้าซ้ายอย่างกูเล่นได้ส่งมาปุ๊บ
โอ้ย
เฮีย
โอ้ยมาเอาไหม เรื่องของมัน มันยังไม่มี มึงก็ไม่กวนแบบนี้ มึงต้องไม่กวน ใช่ไหม
ไปกินอะไร
โอ้ยก็ยังท่าข้าจะได้
เอาคะแนนทำไม
ตาโต
เอามาบังไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยหัว
ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่
ทางไปเลย เฮ้ย เอออ่านไม่หรอ
มาเจ็บมาเจ็บมา แล้วก็ยิงไปเลย
โจ้โจ้โจ้ให้พ่อใหญ่เท่านี้เตะได้หน่อยดิโจ้
โจนาธานนี่โจนาธาน
เลยเลยเลย เลยทำไรบอลที่ไหนไปยืนอยู่หัน
ได้ได้
ผมพ่อเมื่อเขาเองเขาอันบ่มีอย่างของของอย่าง
โอนาน่าโอนาน่า
ไปก้อนนาขึ้นไปก้อนนาเลย
เอาเราไปนำบวกคุณนอนโอ้ยจะมีตัวเรา
เฮ้ยแรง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 ที่ละ
เฮ้ยเป็นล้านเลยวันนี้เป็นล้าน
ฮะ
วันนี้เป็นล้าน มาดู
ไม่เชื่อ
ดูเป็นล้านเลย
กูรู้เท่าไหร่
ฮะ
119
ไม่ใช่
190
ไม่ใช่
ไม่มึงตัดเลขศูนย์ออก
ได้ปะ อะไรพอทำกับน้อง แล้วยิงต้องใจ
ที่เงินถ่ายรูปจริง
โดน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 จังหวะนี้โดนโด
ดูครับดูดู
โดนันโดโดนันโดโดนันโด
แต่ว่าค่ารักษาพยาบาลค่าอย่างเงี้ยดูแลตัวเอง
ดูอันดู วันนี้เดียวเขาจะมาอีกแล้ว
โอ้ย แรกๆไงก็ลงก่อนหนูเลยก็ลงคนสองเลย ไปเซ็ต
แรกสองคนอยู่ยังบ่ลง
โอ้ยที่เด็ดได้นี่ ที่เด็ดที่เด็ด
พอสตาเขาต้องก้อนเสียไปใส่
ที่เด็ด
ก้อนที่สามลูก
เจ้าหูที่เด็ดตัว
เห็นบ่เห็นบ่
เย็นเลยนะ
คือนี่ด้วยนึง
เจ้าดีเจ้าใจเจ้า ใจ
เด็กเด็กมันมีแปดว่า อันเดียว นั่นเตะสำรองมึงว่าเดี๋ยวกูเอาแก่ซอยเด้อผมว่า
คนแก่ไหม คนรุ่น อ๋อนั่น ได้เงิน อ๋อ เขาโตสูงเลยไหมไม่ค่อยสูง นั่นน่ะเอฟเท้า นั่นน่ะ นั่นน่ะเขาทำแบบนี้ นั่นน่ะเขาทำนั่นน่ะเขาปัด
แล้วหลอกแล้วหลอก
เดี๋ยวมีคู่แข่งของเกมรู้เลยนะ
มันหลอกอยู่ เด็กเขาอยู่
ดึงมาดึงหน่อย ไม่ได้
พอแล้วก่อนตัวนี้ก่อนวะ ได้